มาต่อกันที่เรื่องของธนาคารพาณิชย์กันบ้างปกตินะคะถ้าเราพูดถึงการเติบโตของบรรดาธนาคารต่างๆก็จะเห็นเขาไปขยายสาขานะคะตามพื้นที่เพื่อให้ความสะดวกสบายและให้บริการกับลูกค้าได้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นแต่ในวันนี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะธนาคารพาณิชย์เริ่มที่จะเปิดสาขาน้อยลงนะคะบางแห่งเนี่ยลดสาขาที่มีอยู่เดิมไปด้วยโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนื่องจากบริการทางอิเล็กทรอนิกส์ที่กำลังมาแรงรวมถึงฟินเทคนะคะหรือว่าเทคโนโลยีที่เข้ามาบวกกับในโลกของการเงินซึ่งก็ทำให้บรรดาผู้คนนั้นเข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องเปิดสาขาเพิ่มค่ะ ขณะนี้นะคะธนาคารพาณิชย์แทบทุกแห่งค่ะได้ปรับแผนธุรกิจโดยไม่เปิดสาขาใหม่และทยอยปิดสาขาเดิมลงด้วยเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายจากกระแสการใช้บริการทางการเงินโดยระบบดิจิทัลที่กำลังมาแรงนะคะและหันมาลงทุนพัฒนาช่องทางบริการทางดิจิทัลเพื่อให้บริการกับลูกค้าแทนรวมถึงลดและยกย้ายพนักงานประจำสาขาไปทำหน้าที่อื่นด้วยค่ะโดยนายอดิศรเสริมชัยวงศ์นะคะซึ่งเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายธุรกิจรายย่อยของธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยบอกว่าธนาคารได้ปรับตัวรองรับช่องทางการให้บริการผ่านอิเล็กทรอนิกส์โดยสามปีที่ผ่านมาเนี่ยลดสาขาไปแล้วนะคะจากเดิม หนึ่งร้อยหกสิบสาม แห่งมาเหลือเพียงแค่ เก้าสิบหก แห่งเท่านั้นและปีนี้จะลดลงอีกให้เหลือเพียงแค่ แปดสิบ กว่าสาขาส่วนของพนักงานที่เคยอยู่ตามสาขานะคะก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการปรับลดพนักงานลงแต่อย่างใดแต่ว่าจะให้ย้ายไปทำงานอื่นแทนไม่ว่าจะเป็นด้านสินเชื่อวางแผนการเงินนะคะหรือว่าให้คำปรึกษาการลงทุนกับลูกค้าซึ่งก็สอดคล้องกับตัวเลขจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะเกี่ยวกับการเพิ่มสาขาของธนาคารพาณิชย์ทั้งระบบนะคะในเดือนมิถุนายนในปีนี้พบว่าสาขาในกรุงเทพมหานครลดลงไปแล้ว สิบแปด แห่งด้วยกันตามการปรับตัวของธนาคารที่ลดสาขาเพื่อเตรียมรับแนวโน้มการให้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์และฟินเทคที่ขยายตัวมากขึ้นนะคะฟินเทคเนี่ยก็มาจากสองคำก็คือ Finance นะคะกับเทคโนโลยีก็คือโลกการเงินที่นำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนั่นเองค่ะซึ่งก็ปรับไปตามพฤติกรรมและความนิยมของลูกค้าและหากแยกเป็นรายธนาคารก็จะพบว่ากสิกรไทยสาขาลดลงไป แปด แห่งทหารไทยลดลงไป หก แห่งนะคะส่วน ซี ไอ เอ็ม บี ลดลงไปถึง สี่สิบหก แห่งด้วยกันนี่นับเฉพาะในกรุงเทพมหานครเท่านั้นค่ะ